แกงเขียวหวานจ้า สีสวยใส่ ใส่โหระพาไทย ใส่มะเขือใส่หน่อไม้ กินเขียวหวานกินกับขนมจีนค่ะแบบนี้ เสียงเดือด เสียงเดือด ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ น่าทานไหมคะ แกงเขียวหวาน แกงแบบไทยๆ อยู่สวิตก็แกงกินได้จ้า
กลิ่นมะเขือขิวยังอยู่เลย
น่ากินมาก หมูชิ้นเบ้อเร่อเลย ที่ แกงเขียวหวานพร้อมทานจ้า ขนมจีน ตักใส่ได้ โอ้ยเข้มข้นมาก หมูชิ้นเบ้อเร่อเลย ใส่น้ำเยอะๆถึงจะอร่อย นี่ทานด้วยกันจ้า ทานด้วยกัน